ภัยเวรสามประการที่แม่ลูกช่วยกันไม่ได้ ภัยที่แม่ลูกก็ช่วยกันไม่ได้ พระพุทธองค์ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ ว่ามีอยู่สามอย่าง สามอย่างคือ มีสมัยที่ไฟไหม้ใหญ่ตั้งขึ้น ไหม้หมู่บ้าน ไหม้นิคม ไหม้นคร ในสมัยนั้น มารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัยอย่างที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก คือมีสมัยที่มหาเมฆตั้งขึ้น เกิดน้ำท่วมใหญ่ พัดพาไปทั้งหมู่บ้าน ทั้งนิคม ทั้งนคร ในสมัยนั้น มารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัยอย่างที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก คือมีสมัยที่มีภัยคือการกำเริบมาจากป่า ประชาชนขึ้นยานมีล้อ หนีกระจัดกระจายไป เมื่อภัยอย่างนี้เกิดขึ้น สมัยนั้นมารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัยอย่างที่สาม ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ว่ามีอยู่สามอย่างเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ กล่าวสมาตาปุติกภัย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันได้แต๊ๆ สามอย่างนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ไปเสีย ภิกษุทั้งหลาย ภัยสามอย่างที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้เป็นอย่างไรเล่า สามอย่างคือ สมัยที่ไฟไหม้ใหญ่เป็นอย่างหนึ่ง สมัยที่น้ำท่วมใหญ่เป็นอย่างที่สอง สมัยที่หนีโจรกบฏเป็นอย่างที่สาม <coughs> เหล่านี้บางคราวมารดาและบุตรก็ช่วยกันและกันได้ แต่ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ มากล่าวว่าเป็นภัยที่มารดาและบุตรก็ช่วยกันไม่ได้ไปเสียทั้งหมด ภิกษุทั้งหลาย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้โดยแท้จริง สามอย่างเหล่านี้มีอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง ภัยเกิดจากความแก่ สอง ภัยเกิดจากความเจ็บไข้ สาม ภัยเกิดจากความตาย ภิกษุทั้งหลาย มารดาไม่ได้ตามปรารถนากับบุตรผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด บุตรของเราอย่าแก่เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนากับมารดาผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด มารดาอย่าแก่เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิด บุตรของเราอย่าเจ็บไข้เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิด มารดาของเราอย่าเจ็บไข้เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราตายเองเถิด บุตรของเราอย่าตายเลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราตายเองเถิด มารดาของเราอย่าตายเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล เป็นภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้สามอย่าง ภิกษุทั้งหลาย หนทางมีอยู่ ปฏิปทามีอยู่ ย่อมเป็นไปเพื่อเลิกละ ก้าวล่วงเสียซึ่งภัยทั้งที่เป็นสมาตาปุตติกภัย และอมาตาปุตติกภัยอย่างละสามละสามเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย หนทางหรือปฏิปทานั้นเป็นอย่างไรเล่า นั่นคืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ ทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ เพียรชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย นี่แหละหนทาง นี่แหละปฏิปทา เป็นไปเพื่อเลิกละ ก้าวล่วงเสียซึ่งภัยทั้งที่เป็นสมาตาปุตติกภัย และอมาตาปุตติกภัย อย่างละสามละสามเหล่านั้น อย่างนี้